<laughs> ลมแรงเด้อพี่น้อง นี่ป้านะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
กระถาง
เก็บกระถางไว้เฮ็ดมื้ออื่นต่อพี่น้อง
กระถางก็ซ้อนแล้วก็ไปหลกเอาอีก
พรุ่งนี้ทำต่อ ตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ
บอกว่าเจ้าเบิกไปสี่อัน เจ้ารับผิดชอบนะ หายอันละหมื่นหมด
นี่ยัง
พวก
10 อันผมได้ข่อยซื้อมาค่ะ ป้าให้เอาไป
ใครไปเบิกคนนั้นเอาไปคืนเด้อ
ข่อยไม่ได้ไปเอาเด้อ
ผู้ใดล่ะ
มาอันนึงนี่ค่อยเบิกมาให้สองสามอันเด้อ
เบิกอันก็เป็นสี่เป็นห้า เราไปเก็บ
เดี๋ยวจะไปทำตารางเบิกของอยู่นี่ ลงทะเบียนไว้
ว่าใครเอามา ใครทำหายคนนั้นซื้อคืน
ปรับสาม
นู่นนะคะ โอ้ย งามคักพี่น้อง โอ้ย สวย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 
สามเท่า
โอ้ย องค์ปู่งามขนาด ดูองค์ปู่กันเด้อ FC เด้อ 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 งามงามคักงามแน่ โอ้ย งามงามงาม อ่ะ ดูตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวยายไปเข้าห้องน้ำก่อน ปวดเหี่ยว
เปิดได้หรือยังคะ
เดี๋ยวก่อนเด้อ อย่าเพิ่งเปิด มันจะเปียกโทรศัพท์ยาย ยาย
เอายายว่าจะห้าว โทรศัพท์ยาย เฮ้ย พ่อจะเปิดสายยางเอา เฉพาะตรงที่นั่นแหละเนาะ
ปลูกไปวันนี้ก็นับหลายพันต้นแล้วนะครับผม แต่เนื่องจากว่าตอนนี้มืดตึ๊บแล้วนะฮะ ก็เลยชะงักนะฮะ หยุดการปลูกไปก่อน ตรงนี้ค่อยปลูกต่อ เริ่มปลูกกันตั้งแต่ตอนนู้นบ่าย 3
สวยงามนะคะ เดี๋ยวฟ้าส้มเจ็ดสีหรือเปล่านะคะ
ลองดู
ค่ะ
นี่คือต้นท้อนะฮะ ย้ายออกมาจากแปลง
ฟ้า
เมื่อตอนเริ่มปลูกแต่ต้นแรกเลยนะ
ยังค่ะ
อ๋อ ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ไม่ถึงกับได้เยอะขนาดนั้นค่ะ คุณกัลยาแม่อ้อมหาขมิ้นชันมาพอกหน้าตอนกลับถึงบ้านค่ะ เพราะแดดแรง เอาคำนี้มาเล่าให้ฟัง เมื่อวานบอกว่า เออ ทำไมแม่ดูยูทูบทำไมหน้าขาวแท้ ว่าเพิ่นว่า มันมาเห็นตัวจริงมันก็ดำแท้ว่าซั่น แม่ก็เลยอดขำไม่ได้ แดดมันแรงนะคะ แสงไฟสาดส่ององค์ปู่สวยงามมากค่ะ ว่าไงพ่อ
อากาศหนาวเย็นงดอาบน้ำก่อน
เนี่ยดำซึมแล้วค่ะ
ประหยัดน้ำช่วยชาติ
เพราะว่าประหยัดน้ำช่วยชาติ ดูพ่อรดน้ำแล้วนะคะ FC ปลูกปุ๊บก็รดปั๊บนะคะ มันจะได้ติดเร็วนะคะนั่นแหละ การปลูกอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่ก็จะได้
สวัสดี FC จ้ามาแล้วเดี๋ยวพาไปดูองค์ปู่สง่างามเลยนะคะแสงสีเสียงนะคะ
บรรยากาศก็ดีค่ะ 2-3 วันนี้ทำไมหนาวหนาว
ไป ป้าก็ไปหาคุณลุงแล้ว
หนาวไปอาทิตย์นึงประหยัดน้ำได้หลายอยู่หรอก
โอ้ยตายพอดีเลยไม่ได้อาบน้ำ7 วันก็
ชอบเข้านะประหยัดไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ทำไมนะ
เพราะว่าถ้าจะทนหนาวเย็นแบบนี้นะจะประมาณ1 สัปดาห์นะ FC นะฮะ
ถ้าหนาวนี่พ่อเปาไม่เปลืองน้ำเลยใช่ไหมพ่อ ถ้าหน้าหนาวนี่พ่อไม่ต้องเปลืองน้ำเลยใช่ไหม
นะขอบคุณคุณแมรี่นะ
ไม่เปลืองอยู่แล้ว
โอ้ยดีใจ
คุณทวีสุขครับผมคุณรัตพรนะขอบพระคุณครับ คุณประวิทย์นะฮะ
ดีดีมากเลยไม่ต้องเปลืองน้ำนะแม่
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย
โอ้นี่พ่อลดแล้วนะคะ
สระค่ะ FC นะคะ
ลดแล้วเนี่ยต่อมาแล้วอยู่ปั๊มอยู่สระโน่น
พ่อลดแล้วนะคะนี่ โอ้ต่อน้ำสระ
เราเอาในสระนะคะในบ่อของคุณลุงนะ FC น้ำในสระของคุณลุงก็เยอะค่ะก็เลย
น้ำสระนะคะ
ได้
เราก็จะไปดูทางนู้นนะคะ คุณลุงขึ้นหลังคาให้แอนแล้วนะคะ ขึ้นบ้านทำบ้านให้แอน
คิดถึงบ้านยังแม่ มาด้วยเหรอ
ไฟสวย ไฟสวย
เรียบร้อยแล้วมั้ง
นี่นะคะ ไฟสวยเลยนะคะ FC นะเอา
แต่ว่า
ให้ดูไฟแสงสี
เดี๋ยวหาวันไลฟ์ เหลือแค่1วันไลฟ์ค่ะ ก็คงจะเร็วๆนี้ละค่ะ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะทำให้ไลฟ์สดที่ช่องครั้งนะคะใครอยากอุดหนุนสนับสนุนนะคะซื้อเสื้อผ้านะคะก็ เตรียมตัวได้เลยนะคะ เตรียมตัวเตรียมเงินในกระเป๋าท่านให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้พยายาม
ให้ดูไฟแสงสีนะคะ
ขยัน
FC นะคะ
ขยันทำงาน